สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการรู้อยู่กับน้ำในตอนนี้จะขอปรับเข้าสู่โหมด High เทคโนโลยีเรื่องน้ำค่ะ โดยจะพาไปรู้จักเครื่องมือที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะ เขาใช้ในการจัดการแผนงานโครงการด้านน้ำจากหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศค่ะ นั่นก็คือระบบ Thai Water Plan ที่อยู่ในมือนี้ค่ะ ซึ่งระบบ Thai Water Plan นี้นะคะ ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยในการกลั่นกรองแผนงานโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำจากหน่วยงานต่างๆ ทุกพื้นที่ในทั่วประเทศเลยค่ะ และระบบนี้ยังใช้เป็นฐานข้อมูลกลางขนาดใหญ่ เรื่องเกี่ยวกับน้ำที่รวบรวมจากหน่วยงานต่างๆ อีกด้วยนะคะ เพื่อจะให้บริการกับผู้ที่ต้องการจะเข้ามาดูข้อมูลค่ะ และระบบนี้นะคะจะมีการทำงานอย่างไรมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน ในช่วงแรกไปฟังสทนช.เขาเล่าให้ฟังกันค่ะ
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือ สทนช ในฐานะฝ่ายเลขานุการ คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ได้มีหน้าที่ในการรวบรวม วิเคราะห์ กลั่นกรองข้อมูล แผนปฏิบัติการด้านทรัพยากรน้ำ พบปัญหาอุปสรรค ด้านข้อมูลที่มีความหลากหลาย ไม่ครบถ้วน มีข้อผิดพลาด ส่งผลให้ในการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านทรัพยากรน้ำในภาพรวมของประเทศ ใช้เวลานาน ใช้ทรัพยากรมาก และเกิดความล่าช้า สทนช จึงได้จัดหาเครื่องมือเพื่อช่วยในการดำเนินการกลั่นกรองแผนงานโครงการดังกล่าว คือระบบบริหารจัดการแผนงานโครงการ และฐานข้อมูลสำหรับบูรณาการเพื่อบริหารจัดการแผนงานด้านทรัพยากรน้ำของประเทศ ซึ่งก็คือ Thai Water Plan หรือ ที ดับเบิลยู พี ซึ่งได้ใช้จัดทำแผนปฏิบัติการด้านทรัพยากรน้ำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
ในช่วงปีแรกของการทำผ่านระบบ Thai Water Plan เนี้ย เราให้หน่วยงานที่เป็นหน่วยงานหลัก เช่นกรมชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำ เป็นผู้เข้ามาดำเนินการกรอกแผนงานเข้าสู่ระบบ Thai Water Plan และนำมาเข้าสู่กระบวนการบูรณาการแผน เพื่อบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศ พอเข้าสู่ยุคที่สอง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา เราได้มีการเพิ่ม User เพื่อให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดเข้ามาดำเนินการกรอกแผนงานที่เกี่ยวกับด้านน้ำทั้งหมดผ่านระบบ Thai Water Plan ตัวระบบ Thai Water Plan จะเป็นระบบหนึ่งในการอำนวยความสะดวกให้ทุกๆหน่วยงานครับ สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับผมเวลาเราคีย์ระบบ Thai Water Plan เสร็จแล้วเนี่ย Export ไฟล์เป็น Excel แล้วเอาไปคีย์ระบบ Solar ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ
สำหรับการทำงานของระบบ Thai Water Plan นะคะ ก็จะมีกระบวนการและก็กรอบเวลาที่สอดคล้องกับปฏิทินการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านน้ำประจำปีงบประมาณ เขาก็จะเริ่มให้หน่วยงานทำตั้งแต่เดือนสิงหากันยานะคะ อันนี้ทุกหน่วยงานทั้งหน่วยงานจังหวัดแล้วก็อปท.ก็จะเริ่มทำแผนปฏิบัติการในช่วงสองเดือนนี้ หลังจากนั้นเองก็จะเข้าสู่การพิจารณาของคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดในเดือนตุลาคมค่ะ ทุกจังหวัดก็จะไหลเข้าไปสู่การพิจารณาของคณะกรรมการลุ่มน้ำในเดือนพฤศจิกายน จากนั้นทั้ง ยี่สิบสอง ลุ่มน้ำครบทั้งประเทศนะคะ ก็จะเข้ามาสู่ส่วนกลาง ส่วนกลางก็จะมีเวลากลั่นกรองในช่วงเดือนธันวาคม เพื่อให้คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยเห็นชอบในเดือนธันวา หน่วยงานจังหวัดแล้วก็อปท.ก็จะสามารถเอาแผนที่เห็นชอบแล้วเนี่ยไปของงบประมาณประจำปีในเดือนมกราคม สทนช.ที่เป็นฝ่ายเลขา ก็จะนำแผนนี้เข้าสู่ครม.เพื่อใช้ประกอบการพิจารณางบประมาณประจำปี เพราะฉะนั้นนะคะ การทำงานในระบบ Thai Water Plan เบื้องต้นเลยเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีก็คือ username แล้วก็ password สำหรับเข้าระบบทางสทนช.เองเนี่ยก็เตรียมเครื่องมือหรือช่องทางสำหรับให้มาสอบถามหรือติดตาม username password สำหรับเข้าระบบอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญที่ลืมไม่ได้เลยก็คือปฏิทินที่แจ้งเมื่อสักครู่นะคะ เอกสารแสดงความพร้อมของโครงการนะคะ เราขออยู่ประมาณสี่เรื่องหลักๆนะคะ เรื่องแรกก็คือจะเป็นเรื่องของข้อเสนอโครงการ ส่วนที่สองการทำงานนะคะ ก็ต้องมีประมาณราคา บอกว่าทำงานอะไรใช้เงินเท่าไหร่บ้าง อาจจะเป็นปลสี่ปลห้า หรือเบรกดาวการคำนวณราคาต่างๆ ส่วนที่สามก็คือเรื่องของเอกสารความพร้อมด้านที่ดิน นะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายถ้าเป็นงานก่อสร้างที่ต้องมีแบบรูปรายการ ก็ต้องแนบแบบประกอบการพิจารณาของคณะกรรมการด้วยค่ะ
ก็ในส่วนของสทนชภาคนะครับ บทบาทหนึ่งนะครับ ในเรื่องของเอ่อการเป็นเลขาคณะกรรมการลุ่มน้ำเนี่ยก็คือการกลั่นกรองแผนงาน งบประมาณต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนงานงบประมาณประจำปีนะครับ หรือเป็นงบกลางก็แล้วแต่นะครับ เราก็ได้ใช้ประโยชน์จากเครื่องมือที่เราเรียกว่า Thai Water Plan นะครับ รวบรวมแผนงานจากหน่วยงานต่างๆ จังหวัดต่างๆ เข้ามาให้เรานะครับ แต่สิ่งที่ Thai Water Plan ทำได้มากกว่านั้น ก็จะเป็นในเรื่องของวิเคราะห์งบประมาณนะครับ ว่างบประมาณของลุ่มน้ำเนี่ยจะมีมิติทางด้าน งบประมาณอย่างไรบ้างนะครับ มี ในเรื่องของการจำแนกแยกแยะนะครับว่าในแต่ละจังหวัดในเขตลุ่มน้ำนั่นนะมีการได้รับการจัดสรรงบประมาณในวงเงินเท่าไหร่ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการจำแนกแยกแยะตามประเด็นยุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกับแผนแม่บทน้ำซึ่งจะดูทั้งมิติในเรื่องของความสอดคล้องกับประเด็นยุทธศาสตร์ ปัญหาในพื้นที่ท่วมแล้งนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่ จะ rolling plan ก็หมายถึงว่าแผนงานงบประมาณที่เคยมีการเสนอมาแล้วผ่านกนชมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณก็สามารถที่จะเอ่อ rolling นะครับหรือในเรื่องของการเอาข้อมูลเก่าเนี่ยมาขอตั้งงบประมาณได้นะครับอันนี้เป็นประโยชน์ของ Thai Water Plan นะครับ
โดยในส่วนของ ระบบ Thai Water Plan นะครับถือว่าเป็นระบบที่ดีมากนะครับกรมชลประทานเนี่ยได้เริ่มใช้ระบบนี้มาตั้งแต่ปี งบประมาณ สองห้าหกหก นะครับ ในช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างนะครับเนื่องจากเดิมทีเนี่ยการตั้งงบประมาณของกรมเราเนี่ยใช้ในระบบของ Excel ไฟล์หรือว่า Hard Copy เป็นหลักนะครับแต่ผ่านมา สองถึงสาม ปีจนมาถึงปัจจุบันถึงแม้ว่าจำนวนรายการเนี่ยจะมากกว่า สองหมื่น รายการนะครับ วงเงินรวมมากกว่า สามแสนล้านบาทนะครับ เราก็สามารถปฏิบัติงานได้ตามปฏิทินงบประมาณทั้งของกนช.แล้วก็ปฏิทินงบประมาณของสำนักงบประมาณนะครับ กระบวนการสำคัญที่สุดของการ ทำงานผ่านระบบจะต้อง มีการเตรียมข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรายละเอียดโครงการนะครับ ผลประโยชน์โครงการรวมถึงเอกสารที่ต้องแนบลงไปในระบบนะครับในเรื่องของข้อเสนอแนะนะครับก็อยากจะให้มีการจัดอบรมบุคลากรนะครับสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็ มีอุปกรณ์ใน เอ ไอ พวกนี้นะครับเพื่อช่วยในการตรวจสอบกลั่นกรองความซับซ้อนให้ให้ดียิ่งขึ้นครับครับผม
สำหรับการประปาส่วนภูมิภาคนะคะก็จะมีงานที่เราผ่านแผนบูน้ำเนี่ยนะคะปีหนึ่งก็ประมาณพันกว่าโครงการนะคะในการเตรียมความพร้อมเนี่ยนะคะทางกพส่วนกลางนะคะก็จะ ทำความเข้าใจกับทางกพส่วนภูมิภาคนะคะแล้วก็เจ้าของโครงการนะคะ ที่เราจะเตรียมความพร้อมของแผนแม่บทนะคะด้านทรัพยากรน้ำแล้วนะคะแล้วก็ให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดตามแผนของบูน้ำด้วยนะคะแล้วก็ เตรียมเรื่องของการกำหนดระยะเวลานะคะเพื่อให้เป็นไปตาม กรอบระยะเวลาของสำนักงบประมาณแล้วก็ทางสทนชนะคะโดยหน่วยงานส่วนกลางนะคะจะทำการรวบรวมนะคะแผนแล้วก็จะทำการตรวจสอบความถูกต้องของแผนนะคะแล้วก็จะทำการบันทึกลงในระบบ Thai Water Plan นะคะเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ความคล่องตัวต่อไปนะคะ สำหรับประโยชน์ของระบบ Thai Water Plan นะคะสำหรับข้อแรกเลยก็คือเป็นการลดใช้กระดาษนะคะข้อที่สองก็คือเป็นการลดขั้นตอนในการทำงานนะคะก็คือว่าเมื่อเราทำการบันทึกข้อมูลลงในระบบแล้วนะคะตัวนี้เราสามารถที่จะเสนอขออนุมัติผ่านทางระบบได้เลยทำให้เกิดความรวดเร็วนะคะแล้วข้อสามก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะคะเราสามารถที่จะค้นหาข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาได้นะคะแล้วเราสามารถที่จะ export ข้อมูลเพื่อนำเสนอทางผู้บริหารได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะในการทำงานทุกอย่างแม้จะประสบความสำเร็จสัมฤทธิ์ผลตามเป้าหมายแล้ว ในระหว่างการทำงานก็จะต้องพบเจอกับปัญหาอุปสรรคที่จะต้องมีการพัฒนาแก้ไขอย่างไม่สิ้นสุดค่ะ และระบบ Thai Water Plan นี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ จะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงระบบ เพื่อที่จะให้ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้อย่างไม่สิ้นสุดค่ะ และรายการรู้อยู่กับน้ำในตอนนี้นะคะ คงจะต้องหมดเวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะ ในตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวของอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ